สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะคุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นี่วันพฤหัสค่ะคุณผู้ชม อาจินตนาจะลงแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปลงลาวพัฒนาต่อไปค่ะ เอารัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมจะได้ไปซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งไว้ท่าเนาะค่ะเนาะ อ่าเมื่อกี้ลงคลิปที่ผ่านมาก็คือลงของพี่ฝนนครพนมเนาะค่ะเนาะอ่าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม จะได้มีตัวเลขไว้สักใบสองใบเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็น พ่อได้ลุ้นนะคะคุณผู้ชม ซื้อใบสองใบพ่อได้ลุ้น เพราะว่าสลากกินแบ่งใบหนึ่งกับลุ้นได้ตั้งหารางวัลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็รางวัลย่อยอีกด้วยค่ะสามตัวหน้าสามตัวหลังแล้วก็สองตัวท้ายอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะค่ะกลับไปหยิบจับสลากกินแบ่งไว้ทาเนาะค่ะเนาะซื้อไว้เพื่อไว้ค่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะเพื่อบางที่เฮาเห็นตัวเลขแล้วเฮาบ่ได้ซื้อไว้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะคลิปนี้นะคะจินตนา Channel จะเสนอแนวทางค่ะ ของ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยก็ มีชื่อเสียงจากช่องอื่นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้มาลงช่องจินตนา Channel ค่ะมีลาวพัฒนากับ ฮานอยแล้วก็ ฮานอยมือนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมมือแรกเลยค่ะจินตนาได้ของอาจารย์มาลงค่ะซึ่งพยายามติดต่อกับอาจารย์โดยที่ทางไลน์จินตนาขัดข้องค่ะคุณผู้ชมก็เลยบ่ได้ตัวเลขพอมาลงมือวันพุธเนาะค่ะลาวพัฒนาก็ได้ก็เพิ่งได้เมื่อคืนนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อต้อยค่ะ ที่อ่าให้ตัวเลขแนวทางมาลงในช่องจินตนา Channel ค่ะจินตนากะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะกะเว้าสู่คุณผู้ชมฟังค่ะว่าคุณพ่อเราให้ตัวเลขแนวทางมากอะเอามาให้จินตนาเป็นสื่อกลาง อ่าให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอามาลงในช่องจินตนา Channel เป็นครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์เพิ่นกะให้ตัวเลขแนวทางมาแตกมาหลายช่องแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็อยู่หลายช่องค่ะแต่ทีนี้จินตนาก็เห็นว่าตัวเลขพ่อกะ โอเคอยู่เด้ค่ะคุณผู้ชมก็เลยขอเพิ่นนะคะเนาะ เพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ซาบซึ้งอยู่ค่ะที่ขอเพิ่นก็ให้เลยเนาะค่ะเนาะก็ให้มาลงในช่องจินตนาแล้วก็แบ่งปันมาด้วยใจค่ะคุณผู้ชมแต่สำหรับท่านใดที่มีน้ำใจแบ่งปันพ่อกลับไปก็ติดต่อเบอร์พ่อเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะไม่ให้ผ่านจินตนาตรงนี้ค่ะเบอร์โทรลงให้ค่ะของอาจารย์ต้อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปคุยกับพ่อเองค่ะพ่อเว้าม่วนพ่อเสียงม่วนๆค่ะคุณผู้ชมเว้าดีอยู่ค่ะอ่าบ่โทรไปค่ะบ่บ่มีแบบนู่นนี่นั่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเว้าง่ายค่ะคุณผู้ชมพ่อเข้าใจค่ะ อ่าขอขอบคุณพ่อหลายๆนำล่ะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะสำหรับผู้อยากติดต่อเพิ่นก็โทรไปเองค่ะเนาะตัวเลขแนวทางค่ะคุณผู้ชม แบ่งปันมาฟรี เอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นแนวทางของอ่าวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะของพ่อต้อยก็มี ของอาจารย์ต้อยเนี่ยเนาะมีลาวพัฒนาด้วยนะคะคุณผู้ชมนอกจากรัฐบาลไทยแล้วก็มีลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยค่ะลงในช่องจินตนา Channel ค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามตัวเลขของอาจารย์ต้อยที่ตัวเลขเข้าในวันนี้นะคะคุณผู้ชมฮานอยเขาหรือว่าลาวพัฒนาพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะคะถ้าลาวพัฒนาเพิ่นเขาแล้วก็หรือว่าตัวเลขที่คุณผู้ชมชอบชื่นชอบพ่อมาก่อนนะคะก็ติดตามช่องจินตนา Channel นำเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะ เอาแนวทางของพ่อมาลงในช่องนะคะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งตลอดไปค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมค่ะว่าชอบไหมนะคะถ้าว่าชอบกับพานเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมที่จะต่อว่า เซียนให้มาตัวเลขไม่แม่นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ จินตนาก็ขอขอบคุณค่ะที่คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นแต่นั่นคือความคิดเห็นของท่านนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ความคิดเห็นของทุกคนค่ะมันแล้วแต่แต่ละคนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาก็ไม่ว่าค่ะคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ จะได้รู้ว่าชอบใครไม่ชอบใครเนาะค่ะแต่ถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ดูนะคะจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ทางใจเราเนาะค่ะจินตนาก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ให้ความสนใจ เดี๋ยวไปดูตัวเลขแนวทางของอาจารย์ต้อยกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะอาจารย์ต้อยให้มาค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขของอาจารย์ต้อยมาจากการคำนวณนะคะเลขคำนวณค่ะคุณผู้ชม ให้มาเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณล้วนๆค่ะไม่มีใครรู้ค่ะอาจารย์ไหนเซียนไหนดังๆเก่งๆก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันค่ะว่า จะออกตัวไหนนะคะ ค่ะได้แต่ลุ้นนะคะคุณผู้ชมลุ้นว่า จะออกตัวที่เราให้มาไหมเท่านั้นค่ะอ่าบางคนก็มั่นใจว่าจะออกตัวของเราแต่ทุกคนก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่กล้าคำนวณค่ะคุณผู้ชม คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจาก ความมั่นใจ แล้วก็ความที่เคยให้ตัวเลขถูกมาแล้วนะคะก็เลยให้มาแบ่งปันค่ะแล้วก็มีครูบาอาจารย์ด้วยนะคะการคำนวณหวยคำนวณตัวเลขมาให้คุณผู้ชม นะคะแล้วก็นานมาแล้วค่ะถึงกล้าให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเอามามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้มาบอกว่าให้คุณผู้ชม เหมือนบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็แค่ผ่านนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณมากค่ะ ที่คอมเมนต์สุภาพนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ดีๆค่ะ แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมมันก็แล้วแต่สิทธิ์ของคุณผู้ชมที่จะคอมเมนต์นะคะ จินตนาก็ขอขอบคุณค่ะที่ให้ความสนใจจะได้รู้นะคะว่าใครอาจารย์ไหนอะไรยังไงนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจเข้ามาดูจนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่าแล้วก็คอมเมนต์ตัวเลขที่คุณผู้ชมมีอยู่ในใจ หรือว่าตัวเลขที่คุณผู้ชมทำได้ เอามาแชร์แบ่งปันก็ได้นะคะ คุณผู้ชมจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆมากเลยค่ะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ เอาค่ะ ดูตัวเลขของอาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อยให้มาวิ่งรูดสี่ค่ะ คุณผู้ชม บนนะคะ วิ่งรูดสี่ค่ะ บนอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม คู่เด่นมีสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่สอง สองสี่ค่ะ มีตัวเลขแค่สองคู่แต่ไปกลับเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตัวเน้นสามตัวค่ะ เจ็ดสี่หนึ่ง เน้นค่ะ คุณผู้ชม เน้นที่เจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็สามสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากแบ่งปันน้ำใจก็คือเบอร์โทรข้างล่างนะคะ คุณผู้ชมของอาจารย์ค่ะ ติดต่ออาจารย์ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ดูแนวทางแล้วถ้าถูกใจก็จัดค่ะคุณผู้ชมถ้าขัดใจก็ผ่านนะคะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนค่ะ อาจารย์ให้มาก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางช่องจินตนา Channel ค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นตัวเลขแนวทางดีๆเซียนดังๆในช่องจินตนาค่ะ จินตนาเพิ่งเริ่มต้นนะคะ คุณผู้ชมเพิ่งก้าวเข้ามาก้าวแรกค่ะ ยังไม่ทันได้เดินนะคะ คุณผู้ชมยังก้าวค้างอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมค่ะ ที่จะทำให้จินตนาก้าวต่อไปได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ ที่ทำหวยออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ค่ะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทั้งอาจารย์แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมในช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ทุกคนหมานๆปังๆเด้อค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาดูตัวเลขทุกตัวในช่องของจินตนา Channel ขอให้เป็นตัวเลขนำโชคให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ